โทษโทษ
ใช่ นี่พูดกูบ่อยมาก
ลูกผม
ขออนุญาตโทรไปหาแบบอะไรแบบนี้แล้วกันเนี่ย โทรไม่ติดวะ
อะไร
แม่มันอยู่เนี่ยมันเปิดกระชาย
ฮัลโหลครับ ใครหัวหน้าแก๊ง DiamondHead ไอบอลอยู่ปะ
ว่า
มึงมานี่ดิ
ว่าครับพี่ว่าครับ
เรียกมันเยอะๆเลยพี่แจ้งเรียกมันเยอะๆเลย
ครับพี่
มาโห่อะมาโห่มากับมาโห่อะ
ครับ
ใครเป็นมาโหมึงไอ้ตอนเสริมมาโห
เดี๋ยวผมเป็นมาโห่เองพี่ต้น
ครับ
แล้วมึงเป็นมาโหรีนะ
โอ้โหลาน
เออ
โหลีก็มา
ไอ้บอลสูตรมึงสรุปมึงจะเปลี่ยนปะ
ผมเห็นมันใส่อะพี่มันใส่อะเห็นมันใส่นานแล้ว
ไม่ผม
แล้วลุงกูต้องมาลดตัวใช่ปะมาใส่สูตรพวกมึงอะสูตรเลื้อนๆหน่อยสัตว์
เฮ้ยพูดแรงเกินไปเปล่า
พี่แจ็ค
แล้วทำไม
ใจเย็นพี่แจ็ค
อย่าด้วยคนวะให้เฮียตั้ม
ไอ้ตั้มมึงขอโทษอะไรมึงไปพูดอย่างนี้
พี่เราแล้วอย่างงี้ผมให้น้องผมถ้าน้องมันผมมันจะขอจบต้องทำไงพี่
ผมขอใส่อย่างเงี้ยผมต้องจ่ายพี่เท่าไหร่เงี้ยสูตรเนี้ย พี่
ตบเกบอล
พี่แจ็ค
แจ็คจบรอน้อง
พวกมึงแม่งก็รับหลังกูทุกคนไหนสัตว์
เฮ้ย
จริงจริงจริงเลยพี่จริงเลย
พี่ตาพี่ตาพอเตาพี่เตาเตาเตา
พี่เปาเสียงเงี้ยโจเหมือนฟ้า
อันนี้ร่างทรงหรือเปล่าเนี่ยครับ
ร่างทรงแจ็ค
เสียงเงี้ยโจเหมือนฟ้า
ร่างทรงแจ็ค
ใครมี
พี่แล้วถ้าจะจบเรื่องนี้ต้องทำยังไงอะพี่แจ็ค
วอลแท็ก2 คันพอเงิน3 ล้าน
ก็เยอะนะครับพี่
ไอ้พวกขึ้นบกขึ้นหน้ามา
ไม่มึงฟังนะไปเอากับพ่อมึงได้แท็ก3 คันเลย
มึง toxic เต็มระบบเลยเหรอเนี่ย
toxic เต็มระบบแล้วจบ OC เนี่ย
เออถ้าน้องไอ้โกโกรู้จักรยานกูโก
โอ้โห ลบ
จักรยานสีแดงนั่นเนี่ย
มึงใคร